ฮัลโหลใบมอน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่เต้ ตอนนี้พี่เต้อยู่ที่ไหนคะ
อ๋อพี่อยู่ที่โรงเรียนบ้านน้ำเที่ยงนาเรียง101ครับ
มันก็อยู่ที่101เหมือนกัน
ลาดพร้าว101เหรอ
ไม่ใช่101
อ๋อโอเค
โอเค ค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เต้พี่ป๊อป
อ้าวสวัสดีครับไปหมด
ทำอะไรกันอยู่คะ
ครับวันนี้พวกพี่ก็มาสำรวจห้องนะครับสำรวจพื้นที่ว่าทางพื้นที่มีความพร้อมหรือเปล่าที่จะรับศูนย์ไว้มาดูการปรับปรุงห้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วขั้นตอนที่เราจะได้ศูนย์ USONET มานี่เราต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
อ๋อง่ายนิดเดียวครับก็หน่วยงานที่ต้องการรับศูนย์นะครับก็สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มจากเว็บไซต์ USO ได้ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเราก็พิจารณาจากแบบฟอร์มตัวนี้ครับคัดเลือกศูนย์ที่มีศักยภาพเพื่อจะดำเนินการต่อไปแล้วก็เราจะลงพื้นที่สำรวจ
ครับ
ศูนย์นะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เสนอบอร์ดเพื่ออนุมัติพื้นที่เป้าหมายส่งมอบรายชื่อพื้นที่เป้าหมายให้ผู้รับใบอนุญาตดำเนินการต่อไปครับ
อืมค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อคะ
ก็เดี๋ยวไปพบผอเลยครับ
อ๋อนำเลยค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะหม่อนก็อยู่กับผอ.มานิตสันตะวงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับ
หม่อนอยากสอบถามผอ.นิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดว่าเรามีศูนย์ USONET เกิดขึ้นที่โรงเรียนจริงๆเนี่ยผอ.คิดว่ามันจะมีประโยชน์ยังไงกับศูนย์ที่ชุมชนนี่คะ
อ๋อครับครับครับเป็นอย่างนี้นะครับขอเล่าที่มาสักหน่อย คือใน โรงเรียนของเรา แล้วก็เขตบริการ แล้วก็พี่น้องในแถบตำบลของเราเนี่ยอยู่ห่างไกล ในเรื่องของ ความเจริญของทาง ICT เนาะ
ค่ะ
พอเราเห็นความสำคัญตรงนี้เราก็เลยได้ สืบสอบว่าในหน่วยงานไหนที่พอ จะมาดูแลเราได้บ้าง พอมีโอกาสในตรงนี้เราก็ได้ ถือว่าเป็น ได้โอกาสดีที่สุดแล้วล่ะ ทีนี้กลุ่มเป้าหมายที่เราจะ ให้ประโยชน์กับเขาก็คือตั้งแต่กลุ่มแรกก็คือกลุ่มนักเรียนนะเนาะ
ค่ะ
กลุ่มนักเรียนในเขตบริการของเรานี่ก็จะ ประมาณ 1,000 ต้นๆนี่กลุ่มแรกของเราที่จะดูแลอยู่ใน2ตำบลนี่แหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้นอกจากนั้นก็จะเป็นกลุ่มของ ลูกของหลานที่เขาจบออกไปเป็นกลุ่มเยาวชน
ค่ะ
พวกอายุ16ปีขึ้นไป หรือ กลุ่มที่เขาไม่ได้เรียนต่อก็ยังมีอยู่
อืม
จากนั้นกลุ่มที่3ก็คงจะเป็นกลุ่มผู้ที่มี กำลังวัยทำงาน กลุ่มที่มีครอบมีครัวแล้ว
อืม
เราก็จะไม่ทิ้งเขานะครับ เราจะใช้งบตรงนี้ให้มันเกิดประโยชน์ ให้มากที่สุด
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะใช้กลุ่มตรงนี้แหละเมื่อเขามีความรู้พอสมควรนะเนาะ เราก็จะนำตัวนี้มาใช้กับเรื่องของชีวิตเรื่องความเป็นอยู่เรื่องของ อาชีพอะไรต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ
อืม
เราก็จะมีแผนอยู่ว่า
ค่ะ
ในแผนระยะสั้น คือ3ปีที่เราจะทำ ใน3ปีเราก็จะตั้งเป้าในกลุ่ม 3-4 กลุ่มนี้แหละ ว่าปีที่1ควรจะทำอะไรปีที่2ควรจะทำอะไรและปีที่3เราไปตามแผนไหมเราก็จะตั้งเป้าไปอย่างนี้ละ นี่คือทิศทางของ
อืม
การทำงานของศูนย์ตรงนี้นะ
เดี๋ยววันนี้ขอบคุณผอมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
และนี่แหละค่ะคือหนึ่งในภารกิจของ USO ตามสโลแกนที่ว่าครอบคลุมทั่วถึงทัดเทียมทั่วไทยโดยกสทช.ค่ะ